ครับ ผมกล้วยเบสคาร์โต้นะฮะวันนี้จะพามาดูสุดยอดรถหรูครับ น้องเล็กในตระกูล X ฮะ X วัน สภาพดีราคาดีที่สุดไปชมพร้อมๆ กันเลยครับผม ครับผมมาชมพร้อมๆกันเลยฮะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ดี S Drive ปี ยี่สิบ นะครับไอเรื่องความหรูหราหรือเรื่องคุณภาพเรื่องชั้นเนี่ยบอกให้เลยรู้จักกันดีอยู่นะฮะน้องกล้วยบอกเลยคันนี้สภาพดีมากๆเลยพี่ น้องๆ ป้ายแดงเลยฮะ ใช้งานแค่ ห้าหมื่น โลพี่ ราคาหั่นลงกว่าครึ่งเลยครับพี่กว่าครึ่งเลยจริงดูฮะ อันนี้ไม่ได้โกหกไม่ใช่โฆษณานะฮะ เรื่องจริงเลยสภาพน้องป้ายแดงเลย ราคาหั่นลงกว่าครึ่งเลยฮะ ดูเลย กิ๊กๆเลยอ่ะเดี๋ยวน้องกล้วยพาไปดูภายในพร้อมๆกันเลยครับ ครับผมสำหรับคนที่ชอบหรือหลงรักหลงไหลรุ่นนี้จะจะทราบดีนะฮะเรื่องความปลอดภัยความหรูหราของตระกูล บี เอ็ม นะฮะขนาดลมยางนะพี่อ่อนยังรู้เลยอ่ะยังเตือนเลยอ่ะปลอดภัยมากๆน้องกล้วยบอกเลยปลอดภัย แต่วันนี้เราจะมาเน้นเรื่องสภาพนะฮะสภาพดีจริงครับพี่ดูเลย สภาพดีมากๆเลยน้องกล้วยบอกเลย น้องๆป้ายแดงเลย อันนี้ไม่ใช่โฆษณาอันนี้เรื่องจริงเลยนะฮะน้องๆป้ายแดงเลยดูเลยฮะใหม่มาก ใหม่จริงๆแล้วราคาถูกลงกว่าครึ่งพี่ กว่าครึ่งเลย เลขไมล์แค่ห้าหมื่นโลอ่ะไปดูเลขไมล์กันเลยแล้วไปดูห้องเครื่องยนต์พร้อมๆน้องกล้วยเลยครับ ครับผมพี่คันนี้เลขไมล์แค่ห้าหมื่นโลพี่ห้าหมื่นโลราคาถูกลงกว่าครึ่งเลยเอาไปดูห้องเครื่องยนต์เลยครับพี่ ไม่ต้องดูอะไรกันมากเลยห้าหมื่นโลนี่แค่พ้น run-in นิดเดียวเองครับพี่ ราคาถูกลงกว่าครึ่งเลยเกือบล้านเลยฮะ ผมบอกเลย สภาพแบบนี้ราคาแค่นี้ที่นี่ที่เดียวครับผม
ครับ ผมกล้วยเบสคาร์โตนะ รถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกแบบรถหรูฮะบอกเลย ชั่วโมงนี้ฮะเบสคาร์โตไม่เป็นรองใครแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาเรื่องคุณภาพอะไรอีกอย่างอีกอย่างครับพี่ อยากได้เงินจากเราง่ายๆครับหนึ่งหมื่นบาทครับ แค่บอกต่อแนะนำให้คนมาซื้อครับ วันนี้กล้วยไปก่อน สวัสดีครับ